อ่ะแย่ละ
แรง
หมดเลย
พี่น้องชาวใต้ค่ะ
เอามามามา
ทีม
สวย
คิดถึงจังเลย
อามาสวัสดีค่ะ
พี่คิดจะแต่งงานแล้วเหรอคะ
เขาตอบกันไปหมดแล้วสองคนนะเราต้องตอบบ้างนะ
เออเขาแต่งกันหมดแล้วเธอล่ะ
พี่หว่าน้องเอง
โอเคค่ะมาเริ่มค่ะ
คริสเดินหน้าหน่อยนะพี่หว่าให้พี่คริสเดินหน้าหน่อย ต้องเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปแป๊บหนึ่งค่ะ
อ่ะเดินหน้านิดนึง
อ่าเดินหน้านิดนึง
โอเค ได้ค่ะคิดประกาศแต่งงานแล้วค่ะยังยังยัง
เดี๋ยวพาดหัวก็รอก่อนนะ
พาดหัวรอเหรอ เดี๋ยวจะเชิญไปให้หมดเลย
อ่ะหน้าหนึ่งเตรียมตัวนะคะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง
พร้อมนะ งานพรีเซนเตอร์ก่อนค่ะเป็น
อ่ะ
อ่ะพีเตอร์ตัวนี้เหรอค่ะ
ไงบ้างว่าว่าถอยหลัง
ตัวใหม่ล่าสุด
ก็เป็นเอ่อรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ของแป้งบานาบี้นะคะก็ฝากไว้ในอ้อมใจของทุกๆคนด้วยค่ะ
ล่าสุด
เออเห็นเขาบอกว่าเล่นหลายหลักอยู่พอสมควร
ตาม rate ค่ะ
เออ
เป็นงาน beauty เราสวยขึ้นเนาะ
สาธุค่ะ
เป็นไงคะความรู้สึกได้เป็นแบบพรีเซนเตอร์สวย
ก็จริงๆจริงๆผู้หญิงก็คู่กับของ beauty อยู่แล้วอะค่ะ คือถ้าเกิดว่าเอ่อเหมือนเขาบอกว่าผู้ชายชอบผู้หญิงแบบดูไม่ค่อยแต่งหน้าแต่งตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่สำหรับผู้หญิงแล้วอะเหมือนที่พี่แม่พูดบนเวทีว่าเราเจอกันหน้าสดไหวไหม
อืม อืม
<laughs> ค่ะก็ต้องมีแต่งกันบ้างนิดหน่อยแต่ว่าต้องเลือกสิ่งที่ถูกต้องกับเราอะ
จริงๆปีนี้รับทรัพย์หลายตัวไหมครับปีนี้
ก็อยากหลายตัวอยู่เหมือนกันค่ะมีมีบ้างค่ะ
ติดต่อมาเยอะไหมพี่
มีมีเหมือนกันค่ะแต่ว่าเหมือนเออเราก็ต้องเลือกค่ะพี่หลามมันแบบว่าถ้าเกิดว่าอันไหนที่เราคิดว่าเออผลิตภัณฑ์ที่เราไม่สามารถโปรโมทให้เขาดีได้อะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ไม่ค่อยตรงกับเราก็ไม่ไม่รับ
อืม
พี่แม่แซวเรื่องแต่งงานบนเวที
พี่แม่เขาแซวตัวเองเขาบอกว่าเขาจองพี่ป้อมไว้แต่จองไว้เมื่อไหร่ไม่รู้นะไม่มีสิ้นสุด
อืม เออ
คริสเหรอคะ ก็สำหรับของคริสนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมีประกาศเมื่อไหร่ ไม่ต้องห่วงค่ะมาบอกแล้วจะเชิญไปทุกท่านเลยนะคะทุกช่องเลย
ทริปเกาหลีเหรอครับเป็นยังไงบ้าง
ที่เกาหลีดูหวานไงมีสองคู่อะไรเงี้ยสองคู่ชูชื่น
คริสเห็นไปเออ
จริงๆเกาหลีก็ก็เป็นการไปเที่ยวปีใหม่ค่ะหนาวมาก
หนาวแต่อบอุ่นอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
หนาวแต่อบอุ่นหนาวแต่
อ่าคนก็แซวว่าแบบแหมสะใภ้เล็กสะใภ้สะใภ้ใหญ่ว่าที่ว่าที่ไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างนี้
ก็จริงๆเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วค่ะแล้วเขาเขาก็พี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คริสว่ามันก็เป็นเรื่องดีที่เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็ไปด้วยกัน
อ่าฮะ โรแมน โรแมนติกไหมคะทริปนี้
อยากให้ไปด้วยกันเหมือนกันนะ
อันนี้บอกให้ไปด้วย
โรแมน
แต่เขาก็ลุ้นกันแหละเพื่อนเราเพื่อนใครลุ้นกันหมดแหละ
ค่ะ ทุกคนก็ลุ้นหมดเลยค่ะหรือยังไงดีคริสก็ต้องลุ้นเหมือนกันใช่ไหม
เห็นเพื่อนๆในกลุ่มก็เห็นว่าเชียร์กันสุดฤทธิ์
<laughs> ใช่ค่ะ
อืมแต่มีเริ่มเกริ่นเริ่มอะไรบ้างหรือยังคะคริส
จะมีโอกาสไหมคะ
แอบแอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมีวันนั้นจริงๆเดี๋ยวรับรองว่าพวกพี่รู้ทุกคน
เออ
ได้ข่าวเขาก็มีหยอดหยอดเหมือนกัน
ใครอ่ะ
แอบพี่ว่า
ใครบอก ใครบอก
<laughs> น้องเอง ก็เอาอย่างที่บอกค่ะถ้าเกิดมีวันนั้นก็เดี๋ยวจะมาบอก
แต่ว่าก็มีคนคุยกันบ้างแล้วใช่ไหมคะพี่คริส
ด้วยด้วยอายุแล้วก็ด้วยเพื่อนๆก็ไปกันหมดแล้วค่ะก็น่าจะต้องมีนิดหน่อยค่ะแต่ว่าเอ่อยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ยังไม่แบบ
อืม
final ยังไม่อะไร
อืม
แต่อย่างที่บอกถ้า final มาบอกค่ะตอนนี้ก็ก็
ได้ได้
ดูดูไปก่อนเรื่อยๆไปได้
จริงๆเพื่อนกดเพื่อนกดดันเราเครียดนะ
อืม
เครียดนะเริ่มเครียดแล้วอะคือตอนแรกตอนแรกเขาแค่แต่งงานกันเฉยๆตอนนี้คือท้องทุกคนแล้วอะแบบมีลูกกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าอย่าช้า
จริงๆตอนนี้ก็คือรอแค่ฝ่ายชายคุกเข่าขออย่างเดียวเหรอเนาะ
อืม
จริงๆไม่ได้กดดันเรื่องต้องแต่งงานนะแต่กดดันเรื่องเรื่องต้องมีลูก
ทำไมอ่ะ
คือคือ เหมือนแบบเราเราเลยเรื่องแต่งงานไปแล้วอะแต่ว่าเราสนใจเรื่องว่าเออถ้าเกิดว่าเวลามันผ่านล่วงเลยไปอะเดี๋ยวมีลูกไม่ทันเดี๋ยวแบบร่างกายไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนใจเรื่องมีลูกมากกว่าค่ะ
คือเราคิดข้ามช็อตถึงการมีลูกแล้วเลย
<laughs> ข้ามช็อตถึงมีลูกแต่ว่า ยังไม่ได้คิดเรื่องแต่งงานเลยนะแปลกมา
อืมจริงๆมีแอบไปฝากไข่อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
คือเราอยากมีเร็วๆอย่างเงี้ย
ไปฝากมาแล้วค่ะ
อืม
ไปฝากมาแล้วก็ก็จริงๆไปฝากตั้งแต่สองปีที่แล้วค่ะเพราะว่าเหมือนคุยกับรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่เขาก็ไปฝากเขาก็บอกว่าดี
อืม
ค่ะ
แสดงว่าเตรียมการไปล่วงหน้าเยอะมาก
อายุเนาะมันก็แบบผู้หญิงอะค่ะไม่ใช่คือคือ จะบอกว่าอะไรอะคือเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเราอะต่อให้แบบห้าสิบสี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดูสาวดูสวยกันหมดอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้ดูแลตัวเองกันแต่ว่าถามว่าร่างกายข้างในอะมันไม่ได้แบบ revolutionize ได้เหมือนแบบความคิดของเราอะ
อืม
มองไกลไปขนาดนี้ตั้งใจมีสักกี่คนครับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาให้มีได้สักคนหนึ่งก่อนดีกว่าค่ะ
เราตั้งใจไปดูนี้ฝ่ายชายล่ะคะเราได้แบบปรึกษาหรือเขาไปฝากบ้างหรือเปล่า
ไม่ปึกไม่ได้สิเราเป็นผู้หญิงเราต้องไม่ปึกก่อน
เออ
เสียฟอร์มใช่ไหม
เออแต่ว่า
หรือว่าบอกเขาว่าเธอฉันฝากไข่ไว้แล้วนะ
เออ
ไม่ไม่จริงๆฝากไว้คือไม่ได้ไม่ได้ผสมกับใครอะค่ะก็คือฝากของตัวเองฟรีซไว้เฉยๆค่ะ
แล้วถ้าภายในปีนี้ไหม
ไม่แน่ใจ
พี่หลุยส์สกอตจะปีนี้นะ
พี่หลุยส์สกอตเขาก็บิวกันอยู่นะคะเจอกันในกองละครทุกคนก็บิวกันอยู่แล้วหลุยส์ก็บอกไม่น่าถามพูดเรื่องแต่งงานขึ้นมาเลยบอกใช่ หลุยส์ไปก่อนเลย
ปีนี้
ไม่แน่ใจค่ะเดี๋ยวมาบอกค่ะ
ถ้าปีนี้มันจะกดดันเกินไปไหมคะ
เรียกว่าเรียกว่า
ให้ให้ทุกคนช่วยลุ้นก็แล้วกัน
แล้วตอนนี้รอเขามาขอเนาะ
ฝากช่วยลุ้น จะบอกว่าอะไรดีอะ
หรือว่า หรือขอไปแล้วคะ
<laughs> ยังค่ะยังค่ะ
รอไหมคะรอเขามาขอไหมคะ
ก็รอก็ได้ค่ะถ้าถ้า ให้พวกพี่ช่วยลุ้นละกัน
หรือวาเลนไทน์นี้แหละวาเลนไทน์นี้แหละขอเลย
ถ้าเขามาขอนี่อืม
ไม่รู้เหมือนกันวาเลนไทน์นี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยถามเรื่องนี้เยอะๆเหงื่อแตกไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ย
ถ้ามาขอให้ say yes เลยไหมครับ
รอลุ้นค่ะรอลุ้น
อืม
อยากอยากให้ลุ้นไปด้วยกัน
แชร์โลไหมคะวาเลนไทน์แชร์ location
แชร์ location ให้พวกพี่ตามไปใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดแบบมีเหตุการณ์สำคัญในชีวิตเจอแบบคนที่ ร่วมงานกันมาเยอะๆอย่างนี้คือก็อุ่นใจนะ
อืม
อ่ะ
พี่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 คิดถามถึงเรื่อง The Face นิดนึงอ่ะพี่มีข่าวว่าเราเสียบแทนพี่ชาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ยังไงดีคะพี่คิดคะ
เรื่องรายการนี้สงสัยต้องถามคุณเต้อะค่ะใช่ต้องถามพี่เต้เพราะว่าจริงๆคุยไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็จริงๆก็มีข่าวออกมาอย่างนี้เนาะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไม่รู้ว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับรายการหรือว่ารายการเป็นยังไงแต่ตอนนี้เขาก็ on air แล้วยังไงก็ฝากติดตามด้วย
อืม
ปีที่แล้วคริสไปก็สนุกมากปีนี้คริสก็ดูอยู่ episode แรก
อืมแล้วอย่างปีนี้พี่คริสมีแบบไปร่วมแจมอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ร่วมแจมมีแวบๆค่ะแต่ว่า ไม่เอาออกทีวีเนาะบอกบอกบอกแบบไม่มีไมค์ก็ได้
เออ
เออ คริสก็ไม่อยากไม่อยากจะแบบว่า ให้ต้องแบบสงสัยกันเยอะแต่ว่าถามพี่เต้จะเคลียร์สิ
อืมเออก็คือเป็นความลับของทาง The Face ใช่ไหมครับพี่
มันมันไม่ได้ถึงแบบความลับหรอกค่ะเพราะว่าเห็นรู้กันทุกคนเลยอ่ะ นึกออกปะ
<laughs> เต้บอกว่าความลับรั่วตลอดเลย
เห็นรู้กันทุก เออเห็นรู้กันทุกคนเลยอ่ะแต่ว่าเรื่องแบบลึกตื้นหนาบางอะไรคริสไม่รู้จริงๆค่ะ
เออ
คือ
ต้องถามถามพี่เต้
ไม่ได้ถึงขั้นไปเสียบไปแทนไปอะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ไหม
ถามพี่เต้เลยพี่เต้เขาจะตอบได้แบบ ตรงเป๊ะถาม พี อาร์ รายการนะคะ
คือแค่ไปแวบๆไม่ได้แบบไปยาวๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ไหม
ไม่เอาสิ <laughs> ไม่เอาสิเดี๋ยวเราซวยสิ
แต่ไม่กดดันเนาะถ้าสมมติเราต้องไม่แบบแทนอะไรเงี้ย
ก็จริงๆทีมคริสก็มีอยู่แล้วค่ะห้าคนเออเพราะฉะนั้นก็ก็ค่ะ
เออ
อย่างพี่คิดที่ไปแวบๆนี่แบบสนุกไหมคะที่ไปร่วมแจมอะไรอย่างเงี้ย
พี่แจ๊กกะลินช่วยน้องด้วย
ก็รอรู้แล้วกันนะคะ
เออ พี่อ่ะช่วงนี้ช่วงนี้หายไปจากอีเวนต์กรุงเทพนานไปตลอดต่างจังหวัดนะครับพี่
ค่ะ ค่ะก็เอ่อเหมือนกรุงเทพไม่ค่อยไม่ได้มีงานเท่าไหร่อะค่ะเหมือนเขาไม่ค่อยได้จัดอีเวนต์กันเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ต่างจังหวัดเขาก็ยังจัดกันอยู่เนาะเพราะฉะนั้นก็ก็เอ่อ
เดินสายเนอะ
เดี๋ยวเดือนนี้ก็จะมีเดินสายไปหลายจังหวัดเหมือนกันค่ะยังไงก็ไปจังหวัดไหนฝากติดตาม
เออทำไมช่วงนี้ไปเก็บงานต่างจังหวัดเยอะจังเลยครับพี่
ดี สนุกดี
เออ
แตกต่างไม่ไม่ไม่เหมือนอยู่ในกรุงเทพค่ะ
เออ
เห็นไหม
โอเคโอเคขอบคุณค่
ปล่อยนางไหม
ปล่อยดูดิแต่งงานแล้วเหงื่อแตกทั้งหน้าเลยอ่ะ
ะ
ขอหน่อย
ยูไม่เอาสิเดี๋ยวไอ้ซวย
เฮ้ยแต่มันหลุด
ใช่ไหม
มันหลุดมาเยอะ
พี่อ่ะไม่
เอาไปทางอื่นก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่มอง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 ที่ไปที่ไปที่ไปสวยๆป่ะเออ
อินเสิร์ตก่อนค่อยนอกรอบ
ยิ้มสวยให้กล้องฉันก่อนบ๊ายบายก่อนจะปิดแล้ว
เดี๋ยวปิดแล้วปิดแล้ว
อะไรนะแปลเลยนะแบบออกเสียงที่บานาบี้
บานาบี้
ออกเสียงไม่ดีนะ
ค่ะพี่คริส
พี่กิ๊กจ๋า
กล้องนี้นะคะพี่คริส
ต้องสิ
พี่กิ๊กต้องนี้นะหนึ่งสองสาม
นี่โน่นนี่ต่อนะคะ
เดี๋ยว
พี่คะ
เออ
ค่ะ
เป็นนักร้องที่โดนตอนนี้
เธอบอกเลยเมียหลวงเขาถามว่าเมื่อไหร่จะมีละครถ่ายเมียหลวงอยู่ค่ะบอก
ทั้งนมและทั้งอีดอกทั้งนมทั้งอ่ะ
ใครเมียหลวงอยู่ค่ะเดี๋ยวได้ดูแล้วค่ะ
ข้างล่างหน่อยจ้ากล้องนี้นะหนึ่งสองสาม พี่ค่ะกล้องนี้ด้วยค่ะพี่กิน
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
กะหรี่เต้าหลุด
พี่พี่คิดสู้พี่แจ็คไม่ได้แล้วนะ
อ่า เจอ คริส
เนี่ย
คิดยิ้มหวานให้พี่หน่อย เอาหนึ่งสองโอเค น่ะบานาบี้นี่ไงนี่ไงบานาบี้ตรงหัวคริสเลย
โอ้ ไปพี่คิดพี่คิดกล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อย
ชอบกันระแวง อ่ะยังไงเล่าสิอ่ะพี่ที่ขอเขาอ่ะ
รู้กัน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 
ปิดไมค์ก่อน
รู้กันรู้กันรู้กัน